นี้กระผมจะนำพาท่านผู้ชมไปพบกับนักร้องสาวผู้นำทีมเจ้าของอัลบั้มชุดนางเอกหมอลำช้ำรักขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับกับนักร้องสาวหน้าหวานเสียงสะท้านใจคุณใหม่ชุมแพครับผม
เป็นจังไดลูกหลา มีแต่ออกบ้านมาลำ ผู้บ่าวอยู่ทางบ้านเสียวเมียเป็นจังไดมันเป็น
เมื่อคำสิเว้าห้องข่าวทางบ้านโทรมา
ฮัลโหล ขอสายผู้ใดคะ อ๋อเลยค่ะเลยค่ะเออเออค่ะจะเออค่ะค่ะ อันเดี๋ยวนี้อันกำลังแต่งหน้าอยู่ค่ะกำลังแต่งหน้าอยู่ค่ะ เขียนคิวด้วย เขียนคิวด้วย มืออื่นผู้บ่าวจะแต่งงานนั่นน่ะ
กำลังนั่งแต่งหน้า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 
แตะรองพื้นไปให้ทั่วใบหน้าในลักษณะนี้นะคะเบาๆเบาๆเท่านี้คุณก็จะได้ ใบหน้าที่สวยงามมากเลยนะคะ
ผีเมนูน้ำมา
จนว่าซอเขียนคิ้วหลุดมือ ผู้บ่าวเฮาเสี่ยวเมียมือนมือ แม่นอยู่บ่เล่า คือคำเขาเว้า มา ได้ฟังชัดเจนหัวใจน้องมีมุนปานคำนางเอกหมอลำหงายต่ำหงายต่ำหงายต่ำลงมาเป็นทาง อยู่หลังเวทีส่องกระจกส่องกระจกส่องกระจก
ไม่ทราบมาดูอะไรกันแน่คะ
ดูคราบน้ำตา ที่ไหลออกมา นอกบทของการแสดง นั่งห้องให้ ลีอยู่ใต้เวที อายมาเฮ็ดจังสิ
ยิ่งใหญ่อลังการ ยิ่งใหญ่อลังการ
ขอบคุณค่ะค่ะสิบนิ้วของน้องไม้กราบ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 ขอบคุณบรรดาพี่น้องนะคะถามข่าวพอข่าวพี่ข่าวน้องจากใจน้องไม้เมืองชุมแพค่ะ
ความสุขเป็นของท่าน เป็นของท่าน เป็นของท่าน ท่าน ท่าน และผลงานเป็นของเรา เป็นของเรา เป็นของเรา เรา เรา
ขอบอกสันดอกว่า